ครับผม น่าพามาดูเจ้า SANY sy135c ครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาดูเนาะ นี่มาดู นะครับมาดูก่อนนะครับ ดูทุกจุดนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ดูตั้งแต่บุ้งกีนะครับ นี่นะครับ เป็นบูมยาวครับเปลี่ยนเป็นบูมยาวนะครับ12 เมตรนะครับ บูมเก่าของเจ้า PC 120รุ่น 5 นะครับ ของพี่ควรนะครับมา เดี๋ยวพาขึ้นไปดูก่อนนะครับพี่น้องว่าเครื่องของอะไรนะครับผมนะครับขออนุญาต พามาดูโอ้ พามาดูครับ ยังใหม่กิ๊กเลยครับผมไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกราคาเท่าไหร่กี่ชั่วโมงนะครับนี่ พามาดู โอ้ พามาดู เครื่องของอะไรเนาะ เครื่องของอะไรเครื่องของอะไร เดี๋ยวเด้อ เครื่องของ Isuzu 4สูบครับพี่น้องนะครับ โอ้นึกว่า Mark T อยู่นี่ ว่าแล้วทำไมเสียงเหมือนกันเลยนะครับ เครื่อง4สูบนะครับของ Isuzu โอ้ นะครับ ของเจ้า SANY รุ่นนี้เนาะ ว่าแล้วจอดทำไมเสียงคล้ายๆกันกับ Mark T นะครับโอ้ เอาดูเครื่องแล้ว มาดู นี่ นะครับ ใบแท็กก็60 เซนเนาะ เอา มาดู เหมือนกันกับ Mark T ทุกจุดเลยครับพี่น้อง นี่ นะครับ roller 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวครับ นี่ สิ่งที่เหมือนอีกเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง แม้กระทั่ง roller นะครับไม่มี carrier นะครับนี่ ผมว่าแล้วทำไมมัน คล้ายๆกับเจ้า Mark T นะครับนี่พามาดูครับ คล้ายนะคล้ายนะคล้ายมากนะครับ แต่มาดูปั๊มนะครับ ดูปั๊มโอ้ ปั๊มพี่น้องปั๊ม K3V นะครับปั๊ม K3V ครับ โอ้เนี่ยครับลักษณะ นี่ เนี่ยครับนี่ดูนะครับเนี่ย โอ้ดูทุกจุดเลยนะ ปั๊ม K3V ครับ โอ้ ยังใหม่กิ๊กนะครับ เนี่ยโอ้ปิดแล้วปิดแล้วเอาโอเค ดูบั้นท้ายครับ ดูบั้นท้ายนะเอาสนิมนิดๆนี่ มาดูทีนี้มาดูเครื่อง ดูเครื่องเสร็จแล้วก็มาดูภายใน นะครับภายในเนาะ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับ นี่ มาดู ภายในของเจ้า ดูครับภายในครับโอ้เบาะเลื่อนพี่น้องดูภายในของ SANY ครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด S นะครับ ตอนนี้ 2,151 56 ชั่วโมงครับผม เวลานะตอนนี้ 17:21 น.นะครับ นี่ วันที่1นะครับ09คริสตศักราช2020นะครับนี่ ลักษณะภายใน control เนาะ control ก็จะเหมือน โคมัสึนะครับ ยาวๆเหมือนโคมัสึนะ นี่ครับ ดูนะครับเนี่ยปุ่มปรับไฟแสงสว่างนะครับนี่ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่รู้สึกว่าแอร์มันจะเย็นเป็นพิเศษนะครับ ดูด้านใน นะครับ เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ นี่เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้ครับนี่แอร์โหมดแอร์นะครับเนี่ย นี่ฝั่งนี้ครับโหมด นะครับ นี่ครับโอ้ ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ นี่ครับก็ ภายใน control ก็จะเหมือนโคมัสึนะครับ ภาย ช่วงล่าง จะเป็นเหมือน Mark T นะครับไอตัวไอ แท็ก ช่วงล่างนะครับ นะพูดผิดพูดถูกขออภัยนะพี่น้องแต่ถามพี่เดียววันนี้ครับ น้ำมันเนี่ยครับ เติมวันนี้พี่น้อง ทำงานลง แค่ขีดเดียวนะครับนี่ ประหยัดครับประหยัดประหยัดโอ้ยประหยัดเกินแกบอกนะ เอา ขออนุญาตนะครับพี่น้องเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับผมแป๊บนึง ดูดับเครื่องเด้อใครไม่เคยดับเนี่ยดับ แล้วครับผม กุญแจไว้เนี่ยพี่ อ๋อโอเครู้สึกเลยว่าแอร์เย็นมาก
น้ำเป็น
รู้สึกแล้วว่าแอร์เย็นมากครับพี่น้องนะโอ้ นะก็พามาชมแล้วนะครับรถคันนี้ก็ ซื้อเก่ามา 2,000 ชั่วโมงนะครับ 1.4 ล้านเนาะ พาดูภายในทุกอย่างแล้วเนาะ ก็ถือว่าสวย ไม่มีที่ติเนาะครับ เหมือนกับ มาร์คทีหมดเลยช่วงนี้นะครับช่วงล่างเนี่ย ตัวเครื่องก็เหมือนกันนะครับ โอ้ภายในเหมือนโคมสึเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูให้หมดจดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับเจ้า SANY SY135C นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องได้ชมกันนะครับ รถสวยนะครับ ประหยัดน้ำมันครับเติมเต็มถังวันนี้ลงขีดเดียวครับพี่น้องทำทั้งวันแล้วนะครับ พี่เดียวว่าขับเร็วมากนะครับแต่เร่งไม่เต็มที่ครับ บอกเลยว่าเร็วนะครับแกบอก โอเคครับผมลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามครับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator ครับผม นะครับเนี่ยราคา 1.4 ล้านนะครับซื้อเก่ามาครับผม 2,000 ชั่วโมง สวัสดีครับ